เห็นแล้วมือไม้สั่น
ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราได้ร่วมกันแถลงข่าวให้ได้ทราบถึงคืนวันอังคารที่ 21 กันยายนนี้นะครับกับสวนดอกร้อยดวงใจ เพื่อนาทีชีวิตผู้ป่วยวิกฤตเราจะรอสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้เราจะมี ท่าน บรรณาธิการบริหารชื่อดังนะครับเดี๋ยวสักครู่จะมาแจ้งว่าเป็นท่านใดนะครับท่านจะขึ้นมาดำเนินรายการบนเวทีแห่งนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านก็จะได้ขึ้นมาร้อยเรียงเรื่องราวของการแถลงข่าวในวันนี้ให้ท่านสื่อมวลชนและท่านแขกผู้มีเกียรติ อบอุ่นเป็นบรรยากาศที่น่ารักนะครับเราก็มีการบวงสรวงละครกันที่หน้าพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยของเราด้วยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการแถลงข่าวกันแล้วครั้งหนึ่งว่าจากการบวงสรวงละครณพระราชานุสาวรีย์พระมหิดลนะครับ อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ที่นั่งยังว่างนะครับท่านสื่อมวลชนท่านใดที่ยังเตรียมพร้อมสำหรับการแถลงข่าวก็อาจจะหาที่นั่งเก้าอี้เหมาะๆสำหรับการรับฟังการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับห้างนะครับอาจจะรอสักครู่เดียวนะครับ ครับในช่วงเช้าที่ผ่านมากับเรื่องราวของการตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับก็มีพี่น้องชาวโมเดิร์นไนน์ทีวีก็ รวมตัวกันมาตรวจสุขภาพกันอย่างมากมายนะครับครับและตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ วันนี้ผู้ดำเนินรายการของเรา
การจัดงานในครั้งนี้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราก็ได้จัดงานนี้มาเป็นปีที่ 3 แล้ว แล้วก็ถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้อีกด้วยค่ะ วันนี้เรามีผู้ใหญ่ 3 ท่าน ซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่นะคะในการจัดงานจะได้ขึ้นมากล่าวถึงรายละเอียดของการจัดงานในปีนี้ แล้วปีนี้มีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจอย่างไร ต้องเรียนถามท่านอาจารย์ ก่อนเลยนะคะว่าปีนี้นะคะว่าทำไมต้องเป็นชื่อว่าสวนดอกร้อยดวงใจเพื่อนาทีชีวิตผู้ป่วยวิกฤตคะ
ที่เราจะ ระดม จากผู้มีจิตศรัทธาทางบ้านนะครับระดมจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ ค่ะ
เข้าในหอผู้ป่วยหนัก
ค่ะ
ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์
ค่ะ
หอผู้ป่วยหนักนี่เป็นหอผู้ป่วยที่เราดำเนินการจัดสร้างใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นเวลามาเกือบจะปีแล้วครับ
ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้แล้วเสร็จเกือบ 100% แล้วครับ
ก็ถือว่าอาคารใกล้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว อุปกรณ์นี่สิคะเรื่องใหญ่เพราะว่าแต่ละที่แต่ละชิ้นนั้นราคาสนนราคาไม่ได้แค่บาท2 บาทต้องบอกว่าพูดกันเป็นราคาหลัก10 ล้าน 20 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะอาจารย์
เป็นล้านบาทขึ้นไปทั้งนั้นครับ
เป็นล้านบาทขึ้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถึงได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นสวนดอกร้อยดวงใจ เพื่อนาทีชีวิตของผู้ป่วยวิกฤตซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นหมอเป็นพยาบาลเราอาจจะมองว่าโอ้โหคนป่วยเดินเข้าพยาบาลโรงพยาบาลไปไปรักษาปกติแต่มีหลายคนที่การรักษาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องขอบคุณท่านคณบดีด้วยนะคะถึงที่ได้กล่าวถึงที่มาที่ไปค่ะเพราะเหตุนี้นี่เองอ๋อค่ะก็ถือว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างไปเป็นเครื่องมือที่ใช้
ค่ะค่ะ
รักษาชีวิตผู้ป่วยให้ท่วงทันท่วงทีหมดเลยนะคะอาจารย์คะซึ่งตอนนี้เครื่องมือนี้ได้มีการแบบว่าเตรียมการยังไงบ้างกับการสั่งมาแล้วหรือยังหรือว่าต้องดูงบประมาณเพิ่มอีกคะอาจารย์คะ
เห็นว่าสังคมนี้เนี่ยยังต้องการคนช่วยเหลืออีกมากเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าภูมิใจมากที่ได้เข้ามาร่วมงานกับทางคณะแพทยศาสตร์ค่ะ
ใช่ ค่ะต้องขอขอบคุณท่านอดีตคณบดีคณะการสื่อสารมวลชนเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้เองนะคะที่ได้เชิญพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนมาก็ขอความกรุณาฝากอีกหนึ่งรอบนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานซึ่งเราจะมีกันในวันอังคารหน้าแล้วนะคะมาถึงเจ้าของสถานที่หรือเจ้าบ้านกันบ้างค่ะก็ทางท่านผอ.ฝ่ายผลิตรายการของอสมทนะคะโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะก็ถือว่าสนับสนุนมาทุกปีเลยขอเสียงปรบมือให้กับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนิดนึงนะคะ แล้วปีนี้แถมเราด้วยก็คือให้พื้นที่ในการมีจัดถนนรวมพลคนรักสุขภาพอีกด้วยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
นะคะในการได้ช่วยงานของทางคณะแพทยศาสตร์มช.นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจหลักจริงๆเนี่ยภารกิจหลักเนี่ยคือทางคณะแพทยศาสตร์นะคะซึ่งได้ดูแลคนป่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้เป็นเรื่องของห้อง ICU ต้องการความช่วยเหลือเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
วันอังคารที่ 21 นะคะ สี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะคะ ขอให้เปิดช่อง 9 นะคะ เปิดแล้วก็กรุณาคณะแพทย์ แต่อย่ากรุณาวันเดียวนะ กรุณาตลอดทั้งปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์สศรีเรียนเชิญเลยค่ะ
จริงแล้วชื่อละครนี่มีความหมายอย่างมากนะคะว่าคนที่จะเข้าไปห้อง
ค่ะ
ICU เนี่ยก็ต้องเป็นผู้ป่วยวิกฤตที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นแสงตะวัน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าในละครเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่า ผู้ป่วยมีสิทธิ์อย่างมากที่จะได้กลับมาเห็นแสงตะวันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเขาจะได้เห็นแสงตะวันหรือไม่นั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าถ้าทุกๆท่าน นะคะแบ่งปันนะคะความเอื้ออาทรความรักเธอดิฉันเป็นคนป่วยมาก่อนค่ะผู้ป่วยของโรงพยาบาลนี้รู้ว่าทุกโรงพยาบาลนะคะยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะคะที่อาจจะยังไม่
ค่ะ
งบประมาณไม่ได้รับมากพอแบ่งปันความรักให้กับผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ และขออนุญาตท่านผอ.อีกสักท่านนะคะได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ก็วันนี้นะคะหลายๆท่านก็คงได้รับความประทับใจจากบริการจากใจจริงของคณะอาจารย์จากมช.นะคะโดยคณะแพทยศาสตร์ที่มาให้บริการในเรื่องของรวมพลคนรักสุขภาพนะคะยังไงนะคะความประทับใจที่ได้รับในวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะคะในวันที่ 21 นะคะแล้วก็ ร่วมบริจาคนะคะทุกท่านนะคะยังไงก็ช่วยให้กำลังใจให้อาจารย์นะคะ บรรลุเป้าหมายที่ได้วางไว้นะคะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.ละพามาศเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอปรบมือให้กับทั้ง4ท่านอีกครั้งค่ะท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิเวศนันทจิตท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มช.นะคะและประธานที่โรงพยาบาลสวนดอกขอปรบมือให้ท่านนิดนึงค่ะที่เป็นหัวเรือใหญ่นะคะ อีกท่านหนึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวาพรจันทร์กระจ่างค่ะท่านรองคณบดีและประธานจัดงานฝ่ายถ่ายทอดสดนะคะ และท่านรองศาสตราจารย์สดศรีเผ่าอินจันทร์อดีตคณบดีคณะการสื่อสารมวลชนมช.ค่ะที่ปรึกษาฝ่ายกิตติมศักดิ์ของการประชาสัมพันธ์และคุณลภามาศตันทวัฒนะค่ะผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ